ฮะ Kazz Magazine ครับครบรอบ 17 ปีครับ
ครับ ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากขอบคุณ KAZZ นะครับที่มอบโอกาสนี้ให้ผมครับที่ได้มาโชว์ที่นี่ก็ happy มากๆสนุกมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับและที่สำคัญนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 17 แล้วนะครับของ KAZZ ก็ขอให้Happy Anniversary นะครับและขอให้อยู่ด้วยกันไปอีกหลายๆร้อยปีเลยครับ
ครับขอบคุณนะไทยแทนครับ ขอบคุณครับขอบคุณฮะเจอกันฮะ เอาละครับทุกท่านครับเข้าสู่การประกาศรางวัลในช่วงที่ 3 แล้วนะครับและช่วงนี้จะเป็นรางวัลหนุ่มสาวปังแห่งปี 2022 ครับ โดยเราจะมาเริ่มจากฝ่ายหญิงก่อนนะครับสาวปังแห่งปี 2022 คนที่ 1 ได้แก่ ยินดีด้วยกับคุณฟ้ายงวลีงามเกษมครับ วันนี้ติดภารกิจนะครับเป็นคลิปที่ส่งมานะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพยงวลีนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับ Kazz Magazine ด้วยนะคะที่ครบรอบ 17 ปีแล้วนะคะ และก็ต้องขออวยพรให้เป็นนิตยสารที่อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถไปรับรางวัลด้วยตัวเองเนื่องจากว่าติดภารกิจที่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าต้องขอขอบคุณ Kazz Magazine มากๆที่ได้มอบรางวัลสาวปังแห่งปี 2022 ให้นะคะ ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณแฟนคลับและผู้ใหญ่ที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ หลังจากนี้ฟ้าก็หวังว่าจะได้ผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปนะคะ ฝากติดตามผลงานของฟ้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน
ฟ้ายงวลีครับ ไปต่อกันเลยนะครับกับรางวัลสาวปังแห่งปีคนที่ 2 ได้แก่ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณจีน่ายีนาซาลาส เรียนเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะจีน่ายีนาซารานะคะ ก็เป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 นะคะ วันนี้มารับรางวัลนะคะของทาง KAZZ Award 2023 นะคะ เป็นรางวัลสาวปังแห่งปีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็อยากจะขอบคุณ KAZZ Award มากเลยนะคะ ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับจีน่านะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง 3 ค่ะ ที่เอ็นดูและก็รักจีน่าขอบคุณแฟนคลับจีน่าทุกท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จีน่ายีนาซาราสครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะ ไปกันต่อเลยนะครับกับสาวปังแห่งปีคนต่อไปได้แก่ ขอแสดงความยินดีด้วยกับก้อยอรัชพร เชิญเลยฮะ ยินดีด้วยนะครับ